สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสมาคมลับที่เรียกได้ว่าทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกตะวันตกเลยนะครับ นั่นก็คือภราดรภาพ Hermetic แห่งรุ่งอรุณสีทอง หรือ The Hermetic Order of the Golden Dawn ครับ ท่านดำรงอยู่ในความมืดมานานแล้ว จงละทิ้งราตรีและแสวงหาวันใหม่ โอ้โห แค่คำขวัญนี้ก็บอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ มันสะท้อนหัวใจของภราดรภาพนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบจริง ๆ มันคือการเดินทางออกจากความมืดมิดของความไม่รู้ เพื่อไปสู่แสงสว่างแห่งการตื่นรู้จากข้างในครับ และนี่ก็คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะมาตามรอยของผู้เริ่มต้นกัน ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบเข้าไปในวิหารเลย ไปจนถึงการไขปริศนาที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกสุดเลย อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริง วัตถุประสงค์สูงสุดของคำสอนแห่งภราดรภาพแห่งนี้กันแน่ หัวใจสำคัญของที่นี่เลยนะครับ เป้าหมายสูงสุดที่สมาชิกทุกคนเขาเรียกกันว่า มหาภารกิจหรือ The Great Work เนี่ย มันไม่ใช่การแสวงหาอำนาจวิเศษอะไรเหนือคนอื่นเลยครับ แต่ว่ามันคือการปฏิวัติตัวเองจากข้างในล้วนๆ เป็นการยกระดับจิตวิญญาณของเรา เพื่อที่จะรวมเข้ากับตัวตนที่สูงส่งกว่า หรือที่เขาเรียกกันว่าอัจฉริยภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองนั่นเองค่ะ และที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยก็คือ มีสมาชิกคนสำคัญคนหนึ่งชื่ออิสราเอลรีคาดีเขามองว่าระบบของ Golden Dawn เนี่ย มันเหมือนกับเป็นจิตวิทยายุคบุกเบิกเลยนะครับ เขาเชื่อว่าพิธีกรรมเวทมนต์ต่างๆ เนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนไปกระตุ้นไปปลุกจิตใต้สำนึกส่วนลึกของเราให้มันโผล่ออกมา แล้วเขาก็เลยเสนอว่า เออ การทำจิตบำบัดควบคู่ไปกับการฝึกฝนเนี่ยแหละ คือหนทางที่ดีที่สุดในการจัดการกับปม หรือความขัดแย้งข้างในที่มันถูกปลุกขึ้นมาค่ะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ การเดินทางของผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นหน้าใหม่เนี่ยมันเป็นยังไง เอาล่ะครับ เราจะไปดูกันในส่วนของพิธีกรรมชั้นนอก หรือที่เรียกว่า outer order กันครับ ภาพนี้คือฉากแรกของการเดินทางเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ วิหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่ห้องสี่เหลี่ยมว่างๆนะครับ แต่มันคือจักรวาลจำลองดีๆ นี่เอง ทุกตำแหน่ง ทุกการเคลื่อนไหวในพิธีเนี่ยถูกออกแบบมาอย่างละเอียดละออมาก มันเหมือนกับเป็นละครฉากใหญ่ที่จัดแสดงขึ้นเพื่อจิตวิญญาณของผู้เข้าร่วมโดยเฉพาะเลยครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ นะครับ พิธีกรรมพวกนี้มันก็เปรียบเสมือนละครเชิงจิตวิทยานั่นแหละครับ เจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยเขาไม่ได้แสดงเป็นตัวละครอื่นไกลเลยนะ แต่กำลังแสดงเป็นหลักการทางจิตวิทยาที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ปัญญา ความรุนแรงหรือว่าความเมตตา ซึ่งทั้งหมดนี้มันมีอยู่แล้วในตัวของผู้เข้าร่วมเอง พิธีกรรมพวกนี้ก็เลยมีเป้าหมายเพื่อปลุกพลังที่มันหลับไหลอยู่ข้างในเนี่ยให้ตื่นขึ้นมาครับ เส้นทางการเดินทางในชั้นนอกเนี่ยต้องบอกว่าโครงสร้างเขาชัดเจนมากครับ มันเหมือนกับการค่อยๆ สร้างฐานรากให้มันแข็งแรงก่อน ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็จะค่อยๆ เรียนรู้ทำความเข้าใจธาตุทั้ง สี่ ซึ่งก็คือองค์ประกอบพื้นฐานของจักรวาลนั่นแหละครับ เริ่มจากธาตุดิน ความมั่นคง ไปต่อที่ธาตุลม เรื่องของสติปัญญา แล้วก็ธาตุน้ำ เรื่องของอารมณ์ และสุดท้ายก็คือธาตุไฟ ที่เป็นเรื่องของเจตจำนง ทุกอย่างมันจะถูกปูพื้นฐานไปทีละชั้น ทีละชั้น อย่างเป็นระบบเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะไปดูเครื่องมือทางความคิดที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างใน Golden Dawn เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือแผนที่จักรวาลและจิตวิทยาที่เรียกว่า Tree of Life ครับ นี่แหละครับ หน้าตาของ Tree of Life แวบแรกอาจจะดูซับซ้อนนะครับ แต่ลองมองว่ามันเป็นเหมือนแผนผังหลักที่ใช้อธิบายทุกอย่างเลย ตั้งแต่โครงสร้างของจักรวาล ไปจนถึงระดับต่างๆ ของจิตสำนึกของมนุษย์เรานี่แหละครับ ทุกสัญลักษณ์ ทุกพิธีกรรม แล้วก็ทุกคำสอนใน Golden Dawn เนี่ยล้วนเชื่อมโยงกลับมาที่แผนภาพนี้ทั้งหมดเลย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ลองดูส่วนประกอบสำคัญบางส่วนกัน Tree of Life เนี่ย มันประกอบด้วยศูนย์กลางพลังงาน สิบ จุด ที่เรียกว่าเซฟิรอตลองนึกภาพพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลจากจุดสูงสุดที่เรียกว่าเคเทอร์ ซึ่งก็คือแหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง ไหลผ่านจุดศูนย์กลางอย่างทิฟาเรตที่เปรียบเหมือนหัวใจแห่งความสมดุล และสุดท้ายก็ปรากฏเป็นรูปธรรมในโลกของเราที่เมาครูซซึ่งอยู่ล่างสุดนี้เองครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจทฤษฎีเบื้องหลังกันคร่าวๆแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า พวกเขานำความรู้พวกนี้ไปใช้จริงยังไง ผ่านเทคนิคทางเวทมนต์ต่างๆ ครับ หนึ่งในเทคนิคขั้นสูงที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆ ก็คือการเดินทางในยานทิพย์ครับ มันคือการฝึกฝนรูปแบบหนึ่งของการถอดจิตนะ โดยผู้ฝึกจะส่งสิ่งที่เรียกว่ารังสีความคิดออกไป เหมือนยิงธนูออกไปเลย เพื่อไปสำรวจมิติที่ไม่ใช่ทางกายภาพ หรือที่เรียกกันว่าระดับแอสโตร ซึ่งเป็นวิธีในการไปรับรู้ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับสัญลักษณ์ และพลังงานต่างๆ โดยตรงเลยครับ หรืออย่างเครื่องมือที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี อย่างไพ่ทาโรต์ก็ถูกนำมาผนวกรวมเข้ากับระบบนี้อย่างลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะครับ จะเห็นเลยว่าการวางไพ่เนี่ยก็จะอิงตามโครงสร้างของ Tree of Life เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการทำนาย แล้วก็ทำความเข้าใจพลังงานทางจิตวิญญาณที่มันกำลังทำงานอยู่ในสถานการณ์ต่าง ๆ นั่นเองครับ ยังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ต้องอาศัยพลังจินตนาการขั้นสูงมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือการสร้างภาพเทเนสมาติก ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือการสร้างรูปของเทพ หรือทูตสวรรค์ขึ้นมาในจิตใจ โดยใช้ตัวอักษรจากพระนามศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนโครงสร้าง เพื่อให้พลังงานทางจิตวิญญาณที่มันไม่มีตัวตนเนี่ย มีรูปแบบที่สามารถมีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ นั่นเองครับ และเมื่อผ่านการฝึกฝนจากชั้นนอกมาจนช่ำชองแล้วนะครับ เส้นทางก็จะนำไปสู่ความรู้ขั้นที่สูงขึ้นไปอีกที่เรียกว่าชั้นใน หรือ inner order ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะไปดูกันต่อนี้แหละค่ะ และนี่คือห้องประกอบพิธีสำหรับผู้รู้แจ้ง ที่เขาเรียกว่าห้องนิรภัยของเหล่าอเดปครับ โอ้โห ทุกรายละเอียดนี่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนสุดๆ เลยนะครับ อย่างเพดานสีขาวเนี่ยแสดงถึงพลังจากสวรรค์ ในขณะที่พื้นสีดำที่มีสัญลักษณ์ของมังกรแดงอยู่ มันหมายถึงการที่ผู้รู้แจ้งเนี่ยได้ก้าวข้ามแล้วก็ควบคุมพลังด้านมืดในธรรมชาติของตัวเองได้แล้วนั่นเองครับ แล้วก็ในชั้นในนี่เองครับ ที่ผู้รู้แจ้งจะได้ศึกษาเวทมนต์ที่ซับซ้อนมากๆ อย่างระบบ Enochian ซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นภาษาของทูตสวรรค์เลยนะ ที่ใช้สื่อสารกับพลังงานในระดับที่สูงขึ้นไปอีก ผ่านแผ่นจารึกพวกนี้แหละครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดสูงสุดของศาสตร์เวทมนต์ตะวันตกเลยก็ว่าได้ และสุดท้ายนี้นะครับ เราจะย้อนกลับมาสู่หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดกันอีกครั้ง นั่นก็คือวัตถุประสงค์สูงสุดของระบบ Golden Dawn ซึ่งก็คือการวิวัฒนาการส่วนบุคคลครับ ประโยคนี้นี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือแม้ว่าจะมีพิธีกรรมกลุ่ม มีคำสอนที่ซับซ้อนมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้ว การเดินทางนี้มันคือการเดินทางส่วนบุคคลอย่างแท้จริงครับ การเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้นจากข้างในตัวของแต่ละคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของมหาภารกิจ มันก็คือการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณนั่นเอง คือการเข้าถึงสภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้น แล้วก็การเชื่อมโยงตัวตนในชีวิตประจำวันของเรา ให้เข้ากับอัจฉริยภาพ หรือตัวตนที่สูงส่งกว่า ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อเล่นๆครับ ว่าแท้จริงแล้ว ระบบที่มันซับซ้อนขนาดนี้ของ Golden Dawn เนี่ย มันเป็นเส้นทางเพื่อไขความลับของจักรวาล หรือว่ามันเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่แยบยลเพื่อการสำรวจและเปลี่ยนแปลงจิตใจของมนุษย์เรากันแน่